สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดป่าสวรรค์คงคารามอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับมาร่วมพิธีเบิกเนตรพระพุทธโคดมอุดมนาคามหาเมตตาวังแคนคีรีครับซึ่งพิธีนี้จะมีความสำคัญและก็ศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนนะครับวันนี้เราจะพาไปชมกันครับกับเมืองไทยดีๆครับ สวัสดีครับคุณพ่อสุรศักดิ์ครับผมอยากจะทำความรู้จักคุณพ่อหน่อยคุณพ่อเป็นใครมาจากไหนถึงได้เริ่มต้นในการทำพิธีในวันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ ดั้งเดิมเลยพ่อเป็นคนจังหวัดพิจิตร
ครับ
นะครับแล้วก็มาได้ภรรยาอยู่ที่อำเภอบ้านไผ่
อ๋อ
ก็เลยมาเปิดธุรกิจทำแหนมส่ง
ครับ
ขายส่งนี่แหละ
ครับ
แล้วพอดีคุณพ่อ ของพ่อเนี่ยมาอยู่ที่บ้านนี้มาซื้อที่ดินที่นี่
อืม
พ่อก็ผ่านไปผ่านมาก็เห็นอยู่ตลอด
ครับ
ครับก็เลยเกิดการศรัทธา
อืม
ก็เลยอยากบูรณะให้เกิดความสวยงาม
ครับ
ครับในพระพุทธศาสนาพระศาสนา
ครับผม ในตอนแรกเนี่ยคุณพ่อมาเห็นองค์พระก่อนใช่ไหม
ครับเห็นออกก่อน
ตอนนั้นรู้สึกไงครับ
ก็หดหู่ใจเพราะว่าเขาทำแล้วไม่สมบูรณ์
อ๋อ
แบบสีไม่ได้ลงแล้วก็จะทำให้ปูนเนี่ยเสีย
ครับ
เสียเสีย เสียของไปพูดง่ายๆ
ครับ
นะฮะ ก็เลย มาเมื่อเดือนพฤษภานี่แหละ พ่อก็เลยเข้ามาหาพระอาจารย์ว่า พระอาจารย์ครับทำไมไม่ ทาสีองค์พญานาคกับองค์พระพุทธ
อืม
พ่อก็เลยถามท่านเนาะ
ครับ
ท่านก็เลยบอกว่า รออีกสักหน่อยจะมีเจ้าภาพมาทาให้ ท่านบอกมาอย่างนี้
รออีกสักหน่อยจะมีเจ้าภาพมาทาให้
อ่า
ซึ่งท่านหมายถึงคุณพ่อหรือเปล่า
พ่อก็ ท่านก็ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้หมายไม่ได้บอกพ่อก็เลยเอ่ยปากขึ้นมาว่า
ไม่ได้บอก อืม
เออผมอยากทาจะได้ไหม
อ๋อ
ท่านก็เลยว่าได้ พ่อก็เลยเกิดก็เลยทำขึ้นมาเองเลย
อืม ครับ
ตั้งใจทำขึ้นมากับแม่สองคนทำขึ้นมาเลย
ครับ อันนี้เป็นความตั้งใจที่นานหรือยังคุณพ่อ
ก็ ก็มีความคิดแต่ตอนที่ผ่านไปผ่านมาแล้วเห็น
ก็หลายปีมาละ
ก็ประมาณสองปี
สองปี
สองปี
นะครับ จนมาถึงวันนี้ก็มีพิธีเกิดขึ้นจริงๆ
ครับ
คุณพ่อเตรียมงานมานานหรือยัง
พูดจริงๆเลยไม่ได้เตรียมงานเลยมีความตั้งใจทำปุ๊บทำเลยแล้วก็โดยบังเอิญทั้งสิ้น
อืม ครับ
ก็ไปได้ช่าง ลูกซื้อเป็นลูกศิษย์อาจารย์เฉลิมชัยมาโดยบังเอิญ
อ่า ครับ
ก็มาทำแล้วก็สื่อกันมาเอง
โอ้โห ได้ช่างที่มีฝีมือแล้วก็ออกมา
ครับ
เรียกเรียกว่าเหมือนกับมีชีวิตจริงๆ
ครับ
ครับ
ก็อยากให้เป็นที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวให้คนได้มากราบไหว้
อืม
ขอพรกัน
ครับ
เพื่อจะบูรณะให้อยู่กับคู่ให้ศาสนาอยู่คู่กับสังคมไทยไปนานๆ
ครับเมื่อได้เห็นภาพของพิธีกรรมในวันนี้เห็น เรียกว่า คนที่เข้ามาร่วมงานกันเยอะแยะมากมายแล้วมีความสุขที่ที่ได้มาร่วมงานวันนี้พ่อรู้สึกไง
ก็เป็นอันเป็นปลื้มใจเหมือนกันนะ ทั้งบรรยากาศก็เป็นใจไม่ร้อนไม่อะไรมีฝนโปรยปลายนิดหน่อย
ครับ อืม
ญาติบุญก็มาจากทางไกลๆ
ครับ
กรุงเทพก็มี
โอ้
มุกดาหารก็มี
ครับ
สุพรรณก็มีมา
เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
เพื่องานนี้เฉพาะเข้ามาโดยบังเอิญแล้วทุกคนไม่ได้เชิญไม่ได้ออกการ์ดเชิญอะไรทั้งสิ้น
อืม ครับครับ
มาเองเลย นะ
อืม
อย่างก็ที่มาลามเปิดแม่พระธรณีอะไรเนี่ยเขาก็มาด้วยแรงศรัทธา
ครับ ครับ
ครับ
พอพ่อได้มาเห็นองค์จริงแล้วนะครับหลังจากที่งานแล้วเสร็จทุกอย่างก่อนที่จะมีพิธีวันนี้คุณพ่อรู้สึก โอ้โหเป็นไปตามที่ตัวเองต้องการแล้วก็ตั้งใจไหมครับ
ครับเป็นไปตามนั้นเลย
ครับ
ครับเป็นไปตามที่ตั้งใจ
อืม แล้วรายละเอียดเยอะมากนะพ่อนะ
ไม่ ครับเยอะมากอะ เลยเยอะมากก็ยังยังเหมือนกับมีอะไรดลจิตดลใจให้ทำได้ออกมาได้สวยอย่างนี้
โอ้โห อืม ครับครับอ่ะอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านไหม
ครับ ก็ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้และไกลนะฮะ ทั้งที่อยู่ใกล้อำเภอใกล้เคียงเนี่ยก็ ลองมาสัมผัส ลองมากราบสักการะบูชาก็ขอพรดู ท่านจะรู้ว่ามหัศจรรย์
อืม
ครับ
ครับอ่า
ก็ฝากเท่านี้
ครับผม
ครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับครับคุณครับ
คุณครับ
อ่าพุทโธธัมโมสังโฆอายุวโนสุขังพลังอ้าวเจริญเจริญ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
อ่าเจริญพร
อยากทราบถึงความสำคัญของประเพณีเอ่อเรียกว่าพิธีกรรมนะครับ
พิธีกรรมในทางพระพุทธศาสนา
ในการเบิกเนตร ครับ
อืม
วันนี้
ถามว่าสำคัญไหมตรงนี้มันจะสำคัญในส่วนสำคัญมากไม่ว่าจะเป็นในส่วนของณสถานที่นี้หรือในส่วนของคำชะโนดหรือในส่วนของต่างประเทศอย่างสป.ลาวคือวิธีกรรมอันนี้ก็ต้องเกิดขึ้น
ครับ อืม
หนึ่งก็จะดูว่าในส่วนตรงวิธีกรรมตรงนั้นในส่วนของแรงศรัทธา
ครับ
มีมากขนาดไหนการที่เราจะสร้างในส่วนของพระพุทธรูป และแต่ละปางแล้วก็สร้างพญานาคแต่ละองค์
ครับ
แต่ละที่ตรงนั้นล่ะเราจะมองว่าในส่วนตรงนั้นในส่วนของบุญบารมี ขนาดไหน
ครับ
ก็ต้องต้องดูกันที่ตรงนั้น
ครับ
เพราะว่าวิธีกรรมตรงนี้หนึ่งในส่วนของพราหมณ์ก็ต้องเป็นพราหมณ์ที่จริงๆ
อืม
เพราะพราหมณ์ที่มาทำพิธีตรงนี้ก็จะเป็นจะมีใบประกาศในส่วนของพราหมณ์ถูกต้องตามกฎหมายเพราะพราหมณ์ผู้นี้
อืม ครับ
จะมาจากที่คำชะโนดก็จะไปทำพิธี ในส่วนต่างประเทศก็จะไปทำพิธี
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างพิธีกรรมตรงนี้จะสำเร็จได้หนึ่งต้องนิมนต์พระสงฆ์อย่างน้อยสามสิบรูป
ครับ
ขึ้นไปตรงนั้นก็จะสามารถจะเปิดเนตร
ครับ
ในส่วนของปู่พญานาคหรือพระพุทธรูป
ครับ
ในส่วนของณสถานที่นั้นๆ
ครับ
ถามว่าสำคัญไหมสำคัญมาก
ครับ
เหมือนกับเรายกตัวอย่างอย่างเราจะเข้าบ้าน ถ้าเราไม่เปิดประตูยังไงก็ก็เข้าไม่ได้เพราะตรงนี้ก็คือมันก็เป็นโจทย์ที่ไม่ยาก
อืม ครับ
แต่ก็ต้องก็ต้องตองดูว่าเราจะทำสิ่งตรงนั้นมันถูกต้องไหม
อืม
ตามประเพณีตามพระพุทธศาสนาไหมจะมีในส่วนตรงนั้นเพราะในส่วนประวัติของนาคจริงๆสมัยพุทธกาลนาคถึงจะเป็นในส่วนของสัตว์เดรัจฉาน
ครับ อืม ครับ
ไม่ได้บวชกับพระพุทธศาสนาแต่นาคก็หนึ่งขอเฝ้า ประตูโบสถ์ขอเฝ้าในส่วนประตูทางเข้าวัด
อืม
ขอเฝ้าในส่วนของศาลา
ครับ
นี่คือในส่วนของบุญบารมี
ขอรับใช้พระพุทธศาสนาเท่าที่ตัวเองทำได้
ในส่วนของนาค ใช่ขอรับ ใช่
ครับ
ถึงจะไม่ได้เกิดชั่วกับชั่วกันตรงนั้น ก็ยอมแต่ขออยู่คู่พระพุทธศาสนา
อืม ครับ
ในการบวชถึงทุกที่ก็ต้องมีการเข้านาคก่อน
ครับ
นี่ก็คือที่มาในส่วนของ ในการ เปิดเนตรในส่วนของพญานาค
ครับ อืม
ก็พิธีกรรมนี้จะเกิดขึ้นเพราะว่าพระอาจารย์ก็ได้ นิมิต คือแต่ก่อนพอสร้างเสร็จ ตรงนี้จะเป็นส่วนศิลปินแห่งชาติที่มาปั้นรูปพญานาค
ครับ ครับ
คือไม่ทราบชื่อท่านเลยว่าคือสามองค์ท่านชื่ออะไร
อืม
ไม่ทราบแต่พออยู่ที่นี่ปีนี้เป็นปีพรรษาที่สาม
ไม่ทราบ ครับ
แล้วท่านก็บอกว่าองค์ที่เราหันหน้าไปหาท่านอยู่ขวามือก็คือจะปู่ศรีตัด นาคราชเดชเตโชชัย
ครับ
องค์นี้ ท่านบอกหมดว่าเขี้ยวสีอะไรเกล็ดสีอะไรท่านบอกว่าท่านมาจาก
โอ้
ธาตุหลวงสป.ลาวนครหลวงเวียงจันทร์
อืม
ท่านจะขอมาสร้างบุญสร้างบารมีที่นี่
ครับ
มาตามคำสั่งของปู่ศรีสุโธนาคราช
อืม
ส่วนองค์ซ้ายมือถ้าเราหันหน้าไปตรงนั้นจะเป็นปู่พุทธชงสตนาคราช
ครับ ครับ
ตรงนั้นจะมาจากในส่วนของวังนาคีจังหวัดอุบลราชธานีที่แม่น้ำมูล ตรงนั้นก็มาตามพระดำริของปู่มุจลิน
อืม
ในส่วนตรงนั้นท่านบอกว่าหนึ่ง ถ้าจะบวงสรวงสำเร็จ สิ่งที่จะเตรียมก็คือเครื่องบรรณาการผลไม้เก้าอย่าง ผ้าไตรขันเก้าสี่ไตร แล้วก็ผ้าขาวทั้งหมดเก้าวาให้พระอาจารย์ เป็นองค์ที่วัดอวาเท่านั้นแล้วองค์อื่นไม่ต้องเพราะว่าพระอาจารย์
ครับ ครับ
รักษาการอยู่ที่นี่ก็ต้องเป็นพระอาจารย์องค์เดียวแล้วบุคคลอื่นไม่สามารถที่จะมาวัดได้ถ้าวัด
อืม
ท่าน ไม่ขอรับส่วนตรงนั้น
ครับ อืม
นี่คือวิธีกรรม
ครับ
วิธีกรรมของในส่วนของทางพระพุทธศาสนา
ครับ
จะมีในส่วนของในส่วนของพุทธศาสนาจะทางในส่วนของพระสงฆ์จะในทางส่วนของพราหมณ์ ตรงนั้น
อืม
มาด้วย
ครับ
อย่างที่โยมเห็นที่ที่เป่า เป่าเขาเรียกเป่าสัง
ครับ
ตรงนั้นมาจากสำนักพระราชวังมายังไงพระอาจารย์ก็ไม่ทราบ
อืม อืม
แล้วมาเอง
ครับ
แล้วก็ก่อนจะบวงสรวงท่านก็บอกว่าวันนั้นอากาศจะดีมากฝนจะไม่ตก
อืม ซึ่งก็เป็นจริง
ก็เป็นจริง
ครับ
วันที่คืนที่ยกพญานาค ลูก ที่ทำเป็นบายสีออกมา
ครับ
อาจจะเป็นพระจันทร์ทรงกฎ ช่วงประมาณสี่ทุ่ม
โอ้ ครับ
ซึ่งไม่เคยมีซึ่งไม่เคยเกิดขึ้น
อืม
แล้วก็มีสายฝนปล่อยๆลงมา
ครับ
โยมที่นี่ก็โมทนากันนี่คือในส่วนของความเชื่อในทางพระพุทธศาสนาหรือในของความเชื่อในส่วนของอ่ะประชาชนทั่วไปหรือในส่วนของญาติโยม
อืม ครับ ครับ
ทั่วไปถามว่าพิธีกรรมนี้ศักดิ์สิทธิ์ไหม ขึ้นอยู่แต่ละบุคคล
อืม
อืมเพราะว่าจะไปบังคับว่าต้องมานะศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับ
ขึ้นอยู่แต่ละบุคคล
ครับ
ในส่วนของตรงนั้น
ครับก็ต้องขึ้นอยู่กับความเชื่อของ
อืม ทุ่มอยู่กับเชื่อและความศรัทธา
ครับ
ในส่วนของปู่พญานาค
ครับ
อืม
ครับผม
ในส่วนตรงนั้น
และสำหรับผู้ที่จะเดินทางมาที่วัดแห่งนี้ อยากจะมาบูชา อยากจะมากราบไหว้ รวมถึงอยากจะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาทำยังไงได้บ้างครับอาจารย์
ก็ในส่วนตรงนี้ก็ถ้าจะเดินทางมาก็ในส่วนของวัดก็จะห่างจากอำเภอมัญจาคีรีที่เจ็ดกิโล
ครับ
แล้วห่างจากอำเภอชนบทนี่เจ็ดกิโล
ครับ
ถ้ามาจากอำเภอมัญจาคีรี จะยังไม่ได้ข้ามสะพานแม่น้ำชีก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยอืมถ้ามาจากอำเภอชนบท
อ๋อ ยังไม่ข้าม ครับ
พอข้ามสะพานแม่น้ำชีเสร็จก็เลี้ยวขวาเข้ามาเลย
ครับ
วัดจะอยู่ห่างจากในส่วนของปากทางบ้านโจทย์มาที่นี่ก็ประมาณสักสองกิโลกว่า
ครับ
เพราะมาถึงปุ๊บก็จะเห็นวัดทันทีเลย
ครับ
จะเป็นวัดป่าสวรรค์คงคาราม
ครับ
ในส่วนตรงนั้นเพราะว่าถ้าเข้าไปใน Google ก็ไปเสิร์ชดูก็จะมีหมุดปักให้ตรงนั้นอยู่
อยากให้พระอาจารย์นะครับได้ฝากถึงประชาชนที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับ ถ้าหากว่าอยากจะ เอ่อ เรียกว่าทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่กับประเทศไทยต่อไป สามารถปฏิบัติได้อย่างไรบ้างครับ
สามารถปฏิบัติได้ยังไงหนึ่งสามารถปฏิบัติได้ไงถ้าจะบรรทุบำรุงกับพระพุทธศาสนาหนึ่งต้องดูว่าความเป็นอยู่ของเราเนี่ย เราพร้อมหรือยัง
ครับ
ถ้าเราจะสร้าง ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างเป็นศาลาหรือเป็นกุฏิ ถ้าเรายังไม่พร้อม
ครับ
พระอาจารย์ก็ไม่แนะนำ
อืม
แต่ถ้าเราพร้อมเราทำแล้วเราไม่ขัดสน
ครับ
ถ้าเราทำแล้วเราไม่เดือดร้อนอันนั้นทำได้
ดูกำลังเป็นหลักใช่ไหมครับ
ดูกำลังเป็นหลัก
ครับ
ในส่วนตรงนั้นถ้าเราไม่มีจริงๆอยากจะทำมีบาทหนึ่งสองบาทตรงนั้นก็เป็นบุญ
ครับ ครับ
ถ้าจะทำจริงๆขอให้ทุกอย่างออกมาจากใจ
ครับ
ตรงนั้นจะเกิดอานิสงส์เกิดบุญมากกว่าแต่ถ้า
แล้วทำได้หลายรูปแบบนะครับ
แต่ถ้าเราทำเราเดือดร้อน ก็อย่าทำ
ครับ แล้วทำได้หลายรูปแบบด้วยใช่ไหมครับ
ทำได้หลายรูปแบบ
ครับ
จะทำที่วัดนี้ก็ได้หรือที่วัดอื่นก็ได้ที่วัดที่กันดาร
ครับ ครับ
หรือจะทำตามมูลนิธิต่างๆตามศูนย์ต่างๆที่เราพร้อม
ครับ
จิตเราน้อมไปที่ตรงนั้นมันก็เป็นบุญเหมือนกัน
ครับ
เพราะทุกอย่างมันจะอยู่ที่ใจ
ครับ
ไม่ยืดอยู่ที่ว่าจะต้องเป็นวัดนะ
ครับ
อยู่ที่ใจ
ครับ
ทางนั้นเลย ในส่วนตรงนั้น
สาธุครับ เห็นผลงานแล้วยิ่งอยากเข้ามาดูใกล้ๆนะครับแล้วก็วันนี้เป็นพี่ต้นนะครับที่พามาชมนะครับผลงานการลงสีของพี่ต้นเองด้วยสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับต้องบอกว่าช่างปั้นกับช่างลงสีคนคนละชุดกัน
ใช่ครับ
นะครับการปั้นเนี่ยเขาปั้นไว้นานแล้วใช่ไหมฮะ
อ่า โดยประมาณ สองสามปีได้ครับประมาณสามปีกว่าได้
สองสามปีได้ ครับทีนี้โจทย์ที่พี่ต้นได้รับมาคืออะไรกับกับอองค์พระพุทธโคดมรวมไปถึงพญานาคครับ
คือโจทย์โจทย์เนี่ยคือพระอาจารย์พระอาจารย์ท่านเป็นคนกำหนดให้เลยว่าเพราะเป็นสีนี้นะ
ครับ ครับ
ตรงนั้นเป็นสีนี้นะ
อืม
องค์นี้องค์นี้เป็นสีนี้นะ อ่าเราก็ บวกจินตนาการ
อ๋อ
ของเราเองคืออย่างสมมุติว่าเป็นสีแดงเงี้ย
ครับ
เราก็ไม่ให้มันแดงจ๋าเราก็มีน้ำหนักมี
อ่า
รายละเอียดมีวอลลุ่มในตัวของของใช่ครับ
มีเฉดสีอืม
เราให้ไม่ให้มัน แดงดื้อๆอะไรประมาณนี้ครับคือ
ครับครับครับ องค์ไหนที่พี่ต้นลงมือก่อน
อ่านั่นเป็นองค์องค์องค์กลางครับ
องค์ตรงกลางนะครับ
ครับผม
องค์ตรงกลางโจทย์ที่ได้คืออะไรนะฮะ
โจทย์ที่ได้คือองค์ท่านเป็นสีทองครับ
ครับ
ตรงท้องเป็นสีสีเทา
ครับ
แค่นี้เองครับ
อืม
ที่เหลือก็เป็นจินตนาการที่
เป็นจินตนาการ
ครับที่เราบวกกับเรื่องของศิลปะ
ครับ
มาผนวกให้มันออกมาได้สวยงาม
ครับ
<coughs> น่าเกรงขาม
อืมเราต้องไปศึกษาเพิ่มเติมไหมเอ๊ะว่า
อ๋อเยอะเลยครับ
เหรอฮะยังไงบ้างอะพี่
ก็เราก็ดูจากผลงาน ต่างๆตามวัดทั่วประเทศ
ครับ
เราก็เอามา บวกผนวกกัน
ซึ่งก็ต้องบอกว่าพี่ต้นเนี่ยก็ทำงานตามวัดอยู่ต่างๆอยู่แล้วก็คือเป็นจิตรกรที่ไปเอ่อเรียกว่าฝากผลงานไว้ตามฝาผนังต่างๆในโบสถ์ในอะไรนะครับก็เรียกว่าอยู่ในสายยังอยู่ในสายที่สามารถทำได้
ใช่ครับ ใช่ครับผม อ่าครับถ้าถ้ามีบุญก็คง <laughs>
นะ <laughs> ในสายของพุทธศาสนา
ครับผม
ครับก็เลยต่อยอดมาถึงงานนี้ มีโจทย์แค่นั้นเองแค่สองอย่าง
ใช่ครับ
ที่เหลือจินตนาการกับการค้นคว้า
ใช่ครับ
นะฮะแล้วใช้เวลานานขนาดไหนกับองค์กลางครับ
อ่าตอนแรกทีมงานก็ตีตีระยะเวลาคร่าวๆไว้ประมาณหนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน คราวนี้มันมันเป็นช่วงหน้าฝนพอดี
อ๋อ
แต่บังเอิญว่าฝนไม่ตกสักวันเลย
ครับ อืม
แดดเปรี้ยงๆเลยครับ
เหมือนเป็นใจให้เราทำงาน
ใช่เป็นเป็นใจมากเราก็ทำได้ทั้งวันมันก็งานก็เร็วขึ้น
อ๋อ
เสร็จแล้วก็อยู่ประมาณสองอาทิตย์
ครับ
ครับ
เฉพาะองค์นี้
ก็ เอาทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลย
ครับ
สองอาทิตย์
ครับ
โอ้โห นะฮะ อันนี้เนี่ยนะครับรายละเอียดถ้าเห็น ใกล้ๆจริงๆจะเห็นว่าเป็นเกล็ดเป็นอะไรต่างๆนะครับเราก็ต้องลงสีด้วย
ครับ
นะฮะ มีมีหลักมีเทคนิคอะไรที่จะแนะนำไหมครับสำหรับศิลปะศิลปินคนรุ่นหลังว่าอยากจะทำงานแบบเนี้ย ถ้าเป็นงานลักษณะนี้
อ่า งานลักษณะนี้คือคือ คือจริงๆแล้วหนึ่งเลยคือประสบการณ์ครับประสบการณ์เรารู้ว่าอ่าพื้นผิวแบบนี้ควรใช้สีลักษณะยังไงควรใช้เครื่องมือแบบไหน
ครับ ครับ
ซึ่งส่วนมากงานงานของผมทั้งหมดตรงเนี้ยจะเป็นงานพ่นซะส่วนใหญ่
เป็นพ่นเขาเรียกสีอะไรฮะ
ครับใช้ ใช้กาพ่นก็เป็นสีสีมุกที่ส่วนมากก็ใช้กันในวัด
สีมุก อืม
ทั่วไปครับ
อืม
แต่ก็เป็นเกรดเกรดพิเศษหน่อย
อืม
มันจะคงทน
ครับ แล้วองค์พุทธโคดมล่ะครับ
ก็ เหมือนกันครับ
ครับ
อ่า
มีความยากง่ายยังไงกับองค์พระพุทธโคดม
องค์พระ
ครับ
ท่านนี่คือคือโจทย์มาก็คือตอนแรกเลยคือ อยากให้เป็นสีขาว
อืม
อยากให้เป็นสีขาวล้วนหมดเลยให้
ครับ
ขาวสว่าง
ครับ
เสร็จแล้วทีเนี้ยผมก็เลยแนะนำไปว่าอ๋อถ้ามันเป็นอย่างนี้มันมันมันจะเหมือน เหมือนโดดออกมาจาก จาก ทั้งหมดเกินไปเหมือนมันโดดจากเพื่อนอะไรถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นอ่า
อ่า ครับครับ
ทางศิลปะก็เหมือนมันมันจะเด้งออกมา
ไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ไม่ใช่ใช่
อืม
ก็เลยแนะนำไปว่าน่าจะเป็นสีจีวรสีนี้นะสีนี้นะก็ออกมาเป็นสีนี้
ครับ อ่า ครับ
ซึ่งพอพอทำออกมาก็ สีโดยรวมก็จะแมทกัน
แต่ก็ยังคงคอนเซปต์ว่ายังคงเป็นสีขาวที่นำมาอยู่
ครับผม ครับผม
ครับแต่เราก็ปรับโทนนิดหน่อย
ใช่
อ่านะฮะ สำหรับองค์ที่สองครับที่เป็นผลงานของพี่ต้นนะครับองค์ไหนครับ
องค์องค์นี้ครับ
ฝั่งนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูนิดนึงไปดูนิดนึงนะครับ องค์นี้นะครับ โอ้รายละเอียดจะเยอะขึ้น
ใช่ครับ
นะฮะ ความยากอยู่ตรงไหนครับ
โจทย์โจทย์ขององค์นี้เลยคือคือสีของลำตัว
ครับ
อ่าพระอาจารย์บอกว่าเป็นสีเหมือนเกล็ดของปลาตะเพียน ที่มันจะออกแบบวาวๆจะเป็นสีเงินเงินวาวๆมี
เงินเงิน
เหลื่อมสีเหมือนแบบ ผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
ประมาณนี้ครับที่ที่ที่ท่านบอก
อืม คล้ายๆเกล็ดปลาตะเพียน
ใช่ครับ
ครับ
เกล็ดจะวาว
ครับพอพอเราเริ่มลงสีเรามีการแบบว่า ถามพระอาจารย์เป็นลำดับเป็นเป็นขั้นเป็นเป็นระยะระยะไหมครับ
ๆคือ
เหมือนกับว่าพอมาทำถึงตรงนี้แล้วสีประมาณนี้โอเคไหมหรือว่าหรือว่าเราทำมาทั้งหมดเลยแล้วส่งทีเดียว
ก็ก็มีครับแต่ว่าพระอาจารย์แทบแทบไม่ติ
อ๋อ
เพราะว่าเหมือนเหมือน เหมือนเวลาเราทำไปท่านก็เดินผ่านไปผ่านมาอยู่ตลอด
อืมคือเราทำตรงนี้เลยใช่ไหมครับไซต์งานเราอยู่ตรงนี้เลย
ท่านก็บอกใช่ใช่ครับ ใช่ครับพักที่นี่
โอเค อืม
เสร็จแล้วก็ท่านก็เดินผ่านไปผ่านมาตลอดแล้วท่านก็บอกว่าเนี่ยเหมือนที่คิดไว้เลย
เหมือนที่คิดเลย
ครับ
แบบนี้เลย
ครับ
ครับ นี่ <coughs> ถ้าเกิดว่าเราดูในรายละเอียดนะฮะก็จะมีความเงา
ครับ
มีเงา มีแสงเงาอะไรต่างๆ
ครับ
เกล็ดแต่ละเกล็ดเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นสีเดียวกันไปหมด
ใช่ใช่ครับ
จะมีการไล่สี
ใช่ครับ
นะครับอ่ะทีนี้ในในส่วนของท้องหรือว่า
ท้องนี่ก็คือโจทย์โจทย์ก็คือสีแดงอย่างเดียวเลย
ขึ้นมาถึงเศียรเหรอครับ สีแดงอย่างเดียวเลย
ครับ สีแดงที่คราวเนี้ย
แต่ตอนนี้เรามีทองมีสีเหลืองเข้ามา
ใช่ในในในรายละเอียดของของงานปั้นที่เขาทำไว้เนี่ยค่อนข้างละเอียดเยอะ
ครับ ครับ อ๋อ
คราวนี้มันมี อ่าพื้นผิวที่มันต่างระดับกันเราก็อ่ะ สีแดงขอให้มองรวมแล้วเป็นสีแดง
อ่าครับ
เสร็จแล้วเราก็สามารถใส่รายละเอียดเพิ่มเติมตกแต่งนู่นนี่นั่นเข้าไปได้
ครับ
มันก็ออกมา จริงๆอ่ะผมไม่ได้มีแบบอะไรเลยคือคือในหัวมันออกมายังไงก็ใส่เข้าไปอย่างนั้น
อือฮึ อือฮึ อืมจินตนาการ
ใช่จินตนาการล้วนๆครับ
จินตนาการถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์จินตนาการเท่าไหร่ค้นคว้าเท่าไหร่ฮะ
อ๋อจินตนาการนี่โอ้เกินครึ่งครับ
เกินครึ่งเลย
ครับ
โอ้โห
ค้นคว้านี่ก็อยู่ประมาณสามสิบ
ครับ แล้วก็มีเพชรพญานาคด้วย
ครับ
สีของแม้แต่เพชรพญานาคนี่ก็เราต้องลงเองไหมครับ
จริงๆจริงๆอ่าคนที่ทำงานปั้นไว้ก่อนหน้านี้เขาเขาแปะไว้แล้ว
อ๋อ
แปะ
มีสีมาด้วยแล้ว
สีก็มีมีมาแล้วคราวนี้
อ๋ออ๋อ
มันมันมันเกิดความบังเอิญอย่างหนึ่งคือตอนตอนที่ผมลงสีเนี่ยก็คือแบบเราต้องกั้นกั้นด้วยกระดาษกาวแต่เราลืมไปแล้วว่ามันเป็นสีอะไร
ครับ อืม
แต่พอแกะออกมามันดันแมทกันหมดเลย
ตรงกันหมด
ครับ
อื
อย่างองค์สีแดงก็เป็นท้องสีแดงองค์สีสี
ม ครับ
ดำนี่ก็เป็นท้องสี
ครับ ส่วนนี้ก็คงเป็นองค์ที่สาม
ครับ
องค์ที่สามนะครับที่ทำสุดท้ายเลยนะครับ องค์นี้จะเป็นสีน้ำเงินนำมา
ครับ
ครับ ก็แน่นอนว่า
ก็คือก็คือ องค์นี้โจทย์โจทย์คือเป็น เป็นสีเข้ม
สีเข้ม
สีเข้มเกือบดำ
อืม
แต่ในในในจินตนาการของผมคือท่านแบบ น่าจะออกมาในรูปแบบที่เป็นสีแบบดูแล้วเข้ม
อืม
ขึงขึม
น่าเกรงขาม
หน้าเกรงขาม
อืม
ก็เลย จริงๆอ่ะสีดำมีฮะแต่เราเราเหลื่อมด้วยสีสีม่วงสีฟ้าสี
ครับ
ที่ที่ให้แบบโดนโดนแสงแล้วมันเกิดความวาวความ
อืม นะฮะ
เหมือนเหมือน เหมือนองค์นั้นจะดู สุขุม
ครับ
องค์นี้จะเป็นเข่งขรึม
อืม
แบบมีหน้าเกรงขามอะไรเงี้ยโจทย์
ครับ อืมจะมีบุคลิกของท่านอยู่
ใช่ครับ
นะครับในผลงานนี้เอาละโดยรวมแล้วครับพี่ต้นครับ
ครับผม
ในผลงานที่ได้ทำทั้งหมดนี้ พอใจกับผลงานตัวเองขนาดไหนแล้วรู้สึกยังไงที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในพิธีกรรมครั้งนี้
จริงๆ ถามว่าพอใจกับผลงานแค่ไหนพอใจครับพอใจในระดับที่แบบดีเลยเพราะว่าหนึ่ง
ครับ อือฮึ
เรา ทำงานด้วยความตั้งใจทุกที่ครับที่ที่ที่รับงานก็เต็มที่ทุกงาน
ครับ
เห็นผลงานแล้วก็เห็นชาวบ้าน ให้คำชื่นชมมาก็เราก็ยินดีแบบแบบ
อ่า
เขาว่าเรียกว่าอ่า
เป็นน้ำหล่อเลี้ยงใจเนาะ
ปล่อยปลื้ม ใช่ใช่ครับ
อืม เป็นน้ำทิพย์ชโลมใจเรา
ส่วนอ่า อะไรนะครับอีกอันนึง
เอ่อเรื่องของการเป็นส่วนร่วมในพิธีกรรมวันนี้
อ๋อ
ครับผม
คือรู้สึกรู้สึกเป็นเป็นเกียรติครับคือเป็นเป็นช่างบ้านๆคนหนึ่งที่อ่า
ครับ
ได้แบบมาถ่ายทอดผลงานเพื่อให้ลูกหลาน ลูกต่อๆไปได้เห็น
อืม
เราก็ภูมิใจที่มีส่วนในการสืบทอด
ครับ
พุทธศาสนา
ครับ
ของไทยเราครับ
การเป็นช่างศิลป์ในด้านของพระพุทธศาสนาเนี่ยต่างจากช่างศิลป์ในด้านอื่นๆยังไงครับพี่
อ่าถามว่าต่างกันยังไงผมว่าผมว่าต่างต่างกันตรงที่
ครับ
เจตนา
อืม
แล้วก็บวกกับสถานที่ที่เราเข้าไปสร้างผลงาน
อ๋อ
คืออย่าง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 ที่ผมทำเนี่ยใช่มันก็อยู่ในสถานที่ที่เป็นบริเวณของอ่าเขตวัดเขตพุทธพุทธ
อย่างผลงานนี้ครับ อืม พุทธศาสนา
ใช่ใช่อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
ศาสนสถาน ครับ
ก็ <coughs> อย่างอย่างเนี้ยเราเราก็เป็นงานเป็นงานที่แบบเหมือน ผู้คนเข้ามาเคารพบูชาเราเราก็ทำด้วยความที่แบบ
อือฮึ
ให้เกียรติสถานที่ด้วย
ครับ
ส่วนงานศิลปะเราก็ทำแบบด้วยที่ทำในสตูดิโอหรือว่า
อืม
อะไรของศิลปินเนี่ยเราก็
ครับ
ทำด้วย จิต จากข้างในแล้วก็ใส่มาเป็นงานของเรา
อืม ครับ
ผมว่า ต่างกันตรงตรงนิดเดียวครับไม่ไม่ไม่เยอะ
อ่า ก็คือเจตนาวัตถุประสงค์เนี่ยเนาะว่าเราอยากจะสื่อสารอะไรออกไป
ใช่ใช่ครับ ครับผม
การให้เกียรติต่างๆนะครับแต่ว่า
ครับ
โดยเนื้อของความเป็นศิลปินแล้วยังไงก็ต้องมาจากจิตวิญญาณ
ใช่ครับ
ก็ต้องมาจากความรับผิดชอบของงานของตัวเอง
ใช่ครับ
ที่อยากทำให้ดีที่สุดเหมือนเหมือนกันทุกชิ้น
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
นะครับอ่ะสุดท้ายนี้ครับถ้า ใครสนใจที่เรียกว่าอยากจะให้พี่ต้นนะครับได้ไปดูแลงานศิลป์ให้หน่อยนะติดต่อได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าติดต่อผ่าน อ่าเบอร์โทรก็ได้ครับศูนย์หกสอง
ครับ
ห้าห้าหนึ่ง หกหกสี่เจ็ด
ครับ
หรือว่าทางเพจ Facebook สายศิลป์แกลเลอรี่แอนด์แทททูครับ
ครับ ครับผม สายศิลป์พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยเลยได้เลยครับ
ภาษาไทยได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอเคภาษาไทยได้เลยพิมพ์ว่าสายศิลป์
สายศิลป์แกลเลอรี่แอนด์แทททู
ครับผมเอาละครับขอบคุณพี่ต้นมากๆนะครับได้ความรู้มากๆเลยวันนี้นะครับหมดเวลาของรายการเมืองไทยดีๆวันนี้แล้วนะครับครั้งหน้าจะพาไปชมเรื่องอะไรที่ดีๆในเมืองไทยต้องติดตามนะครับวันนี้เราทั้งหมดพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ